มาทำปลาไหลในกระบอกไม้ไผ่กับวัตถุดิบสดๆ รอบบ้านกันครับ ดูฮะ นี่ปลาไหล ก่อนอื่นเรามาหาวัตถุดิบทำเครื่องแกงก่อนเลย มาเอาข่าก่อนทุกคน นี่กุมารก็อยากจะเข้ากล้องด้วย นี่ดุกดิกดุกดิกอยู่นี่ <laughs> ใส่เลย ต่อไปหัวขี้ไคร้ นี่ วันนี้เราจะใช้วัตถุดิบแบบสดๆ นะฮะ นี่
ไม่ใช่ ไม่ไอชิม
ใส่แบบสดๆ เลย ใบมะกรูด นี่ใบมะกรูดแบบสดๆ คาต้น ใส่เลย หมากพริก นี่ หมากพริกแบบสดๆ พริกแดงๆ นะฮะ เพื่อนดูครับ ไม่รู้พริกอะไร อันเนี้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ดน่าดูฮะ ใส่เลย ต่อไปใส่กระเทียม หอมแดง ตำเลยครับ นี่ ตำเลย ไม่ต้องตำละเอียดมากนะครับ อันนี้ ต่อไปใส่เครื่องแกงลงไปในปลาไหลของเรา ปรุงเครื่องด้วยซอส น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส น้ำมันหอย นี่ราดลงไป คนเลเลยครับ คนเลเข้ากัน อ่ะ จากนั้นนะครับนำปลาไหลใส่กระบังเลย นี่ นำเครื่องโปะเข้าไป จากนั้นนำน้ำมาใส่ นี่เติมลงไปเลยทุกคน ปิดฝาไว้ ตอนนี้ปลาของเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ นี่ เติมทีเด็ดลงไป โอ้โห ยุบวาบ ยุบวาบ ขอสักโบกก่อน นำปลาเข้ามา นี่เลย ภาชนะของเรา โอ้โห ดูไปเปื่อยเลยฮะ โอ้โห โอ้โห เปื่อยมากทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะ หอมมาก โอ้โห ดูเปื่อยมากทุกคนเอ้ย โอ้โห หอมด้วย นี่ น่ากินมาก เอาเครื่องก่อน มาเพื่อนๆ ปลาไหลในกระบอกไม้ไผ่ โอ้โห ขอวิสกี้บ้านนอกแล้วกัน สุดๆ นี่ ไปเปื่อยเลยครับ นี่ ลงไปแล้ว โอ้ สุดยอด บอกเลย <laughs> โห ดู เปื่อยมาก หอมแบบหอมเครื่องเทศแล้วก็หอมเตี่ยไม้ด้วย ร้อนๆเลย เด็ดมาก เพื่อนๆ ใครที่อยากลองกินนะ ลองไปทำดูนะครับผม จะรู้ว่ามันสุดยอดหอม อร่อย เต็มแก้ว <laughs> อันนี้เต็มแก้วนะ ไม่ใช่เต็มเครื่อง